เคยมีคนบอกว่าการแอบรักใครก็ไม่ทรมานเท่าแอบรักเพื่อน ผมนั่งยันนอนยันเลยว่าโคตรจริงครับ แล้วยิ่งแอบรักเพื่อนสนิทนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ มันเป็นความทรมานที่บอกออกมาไม่ถูก เห็นกันทุกวัน เจอกันบ่อยยิ่งกว่าพ่อแม่ ต้องรักษาระยะห่างให้พอเหมาะ เพื่อที่มันจะได้ไม่รู้ตัว ถามว่าทำไมผมไม่อยากให้มันรู้ คำตอบคือ เหมือนทุกคนที่แอบชอบเพื่อนตัวเองอยู่เลยครับ คือ กลัวเสียเพื่อนคนนี้ไป ทำไมวันนี้วีมันไม่เข้าเรียนเลยวะพาย มันได้บอกอะไรมึงไว้ไหม กันเพื่อนในกลุ่มถามผมขึ้น หลังจากที่เราเลิกเรียนแล้วลงมานั่งมานั่งใต้คณะ ไม่อะ เมื่อเช้าทักไลน์ไปมันยังไม่ตอบเลย ผมตอบพวกมันไป มึงคงกกเด็กมันอยู่ละมึง เมื่อคืนในเพจมอ มีคนลงรูปมันกับดาวมนุษย์ไปกินข้าวด้วยกัน อีกสักพักคงโผล่หัวออกมา เติ้ลพูดขณะไถโทรศัพท์อยู่ ไอวีมันจะควงผู้หญิงไปถึงไหนวะ ควงเยอะจนคนทั้งมหาลัย ยกฉายาเพลย์บอยตัวพ่อให้มันกันหมดแล้ว เป๊ป เพื่อนในกลุ่มอีกคนพูดขึ้น มึง กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมา ผมลุกออกมาปล่อยให้พวกมันคุยกันไป กูไปด้วย ไอ้กันลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับผม กลุ่มพวกเรามีกันหมด ห้าคนครับ มีเติ้ล เป๊ป กัน ผม แล้วก็ไอวี ที่ทุกคนกำลังพูดถึง เราเจอกันตอนรับน้องปีหนึ่ง หลังจากนั้นก็สนิทกันมาตลอด มีแค่ผมกับกันที่มาจากโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่อยู่มัธยม พวกผมเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์กัน ตอนนี้ก็ปีสองกันแล้วครับ พาย กูว่ามึงตัดใจจากมันเถอะว่ะ เปิดใจให้คนอื่นบ้าง คนดีๆที่พร้อมดูแลมึง บอกตรงๆนะว่ากูเป็นห่วงมึง ไม่อยากเห็นมึงเจ็บแบบนี้เลย อีกอย่าง มึงคบกับมัน ถึงจะจริง มึงคิดว่า คนอย่างมันจะอยู่ที่มึงหรอวะ กูไม่อยากให้มึงเจ็บเพราะมันอย่างนี้ กันมันคงรู้ครับ ว่าผมแอบชอบวีอยู่ ก็นั่นแหละครับ เราคบกันมาตั้งหลายปี มันคงจับสังเกตอะไรได้บ้างบางอย่าง ตอนแรกผมก็ตกใจอยู่ครับ กลัวว่าถ้ามันรู้จะผิดหวังที่ผมชอบผู้ชาย แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น มันบอกว่าผมไม่เหมาะไปดูแลใครหรอก เหมาะถูกคนมาดูแลมากกว่า ผมดีใจมากที่มันเป็นเพื่อนผม กูก็อยากตัดใจนะมึง กูพยายามอยู่ทุกวัน แต่ทำไมมันยากจังวะ กูคิดว่าพอถึงจุดจุดหนึ่ง กูคงจะทำได้เอง บางทีกูคงต้องรอให้วันนั้นมาถึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูจะคอยดูข้างๆมึงนะพาย มึงมีกูเป็นเพื่อน กันบอกเสร็จก็เดินเข้าห้องน้ำไป ผมไม่รู้ว่าแอบชอบวีตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นช่วงหลังรับน้องเสร็จอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ผมรู้สึกดีกับมัน มันไม่ได้เป็นคนที่หล่อมากอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเซ็กแอปเพีลสูง ถึงมันจะเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย แต่มันก็คบทีละคนละครับ มันเป็นคนดูแลเอาใจใส่คนเก่ง ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ของมันขึ้นไปอีกครับ ผมมัวแต่คิดเรื่องมันในหัวจนเซ่อไปชนเข้ากับใครคนหนึ่ง เกือบหงายหลังแล้วครับ ถ้าเขาคนนั้นไม่ช่วยดึงตัวผมไว้ เกือบเจ็บตัวเพราะความเซ่อซ่าและรีบ เออ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วย ผมเอ่ยขอโทษเขาไป ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ไม่ระวังด้วย แล้วไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ อ่า ไม่ครับ ไม่เป็นอะไร อ้าวพี่คืน ทำไมมาโผล่ห้องน้ำคณะผมได้เนี่ย กันพูดขึ้นหลังออกมาจากห้องน้ำแล้วเห็นผมยืนอยู่กับพี่คืนที่มันพูดถึง พอดีอาจารย์คณะพี่วานให้เอาเอกสารมาให้อาจารย์คณะเราน่ะ เลยแวะมาเข้าห้องน้ำสักหน่อย แล้วเราล่ะ ไอ้ปืน บอกว่าไม่กลับบ้านบ้างเลยนะ ช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ พี่คืน อืม เลยไม่ได้เข้าบ้าน เออ พี่คืน นี่ผมเพื่อนผมชื่อพาย ส่วนพายนี่พี่คืน เพื่อนพี่กู ผมยิ้มทักทายพี่เขาไป พี่คืนเป็นคนรูปร่างสูงครับ หน้าตาดีเลย เดาว่าเขาน่าจะเคยเป็นเดือน หรืออะไรแบบนั้นมาก่อน งั้นผมไปก่อนนะพี่ เราไว้เจอกัน แล้วพวกเราก็เดินออกมา ตรงไปที่มานั่งใต้คณะ พอมาถึงก็เห็นวีนั่งอยู่กับเพื่อนผม มันนั่งทำหน้าขมวดคิ้วกดโทรศัพท์แบบไม่สนใจใคร มันเป็นอะไรอีกล่ะ นั่งทำหน้าอย่างนั้นมาตั้งแต่ที่เพิ่งมาเล่า มันทะเลาะกับแฟนนะดิ กูเลยยอม รูปเมื่อคืนยังดีๆอยู่เลย เป๊ปตอบหลังจากที่ถามขึ้น ไม่ใช่แฟนแล้ว เลิกกันแล้ว วีเอ่ยออกมาหลังจากที่เงียบไปนาน พวกผมไม่แปลกใจแล้วล่ะ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันแบบนี้บ่อยๆ เกิดขึ้นจนเริ่มชักจะชินแล้ว พอๆลงบ้างนะพ่อหนุ่มนักรัก ระวังมันจะเป็นเรื่องเขาสักวัน เติ้ลเอ่ยเตือน วันนี้ผมมาที่ห้างเพื่อซื้อของเข้าห้องครับ กำลังเดินเลือกเลือกอยู่ จะหันกลับไป เอาของใส่รถเข็น ก็ชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ครั้งนี้ผมล้มก้นจ้ำเบ้า ผมว่าช่วงนี้ดวงผมตกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ขอโทษด้วยครับ อ้าว น้องพาย เป็นอะไรมากไหมเนี่ย พี่คืนนั่นเอง ผมว่าผมกับพี่เขาน่าจะดวงกลืนกันนะครับ เจอพี่เขาทีไรชนกันตลอด ไม่เป็นไรครับพี่คืน ขอโทษด้วยนะครับ ทำไมเราชนกันบ่อยจัง <laughs> ฮ่า นั่นสิ พี่ว่าเนื้อคู่เรามั้งแบบนี้ <laughs> ฮ่า ล้อเล่นครับ แล้วน้องพายมาคนเดียวหรอ พี่คืนก็มีอารมณ์ขันนะครับ หล่อแล้วยังมีอารมณ์ดีอีก อย่างนี้สาวตรึมแน่ๆ น่าอิจฉาครับ ใช่ครับ พายมาคนเดียว ของที่ห้องใกล้หมดแล้ว วันนี้ว่างเลยมาซื้อของสักหน่อยนะครับ พอดีเลย พี่ก็มาคนเดียวเหมือนกัน เพื่อนพี่เทนัดไปหาแฟนกันหมด พาไปกินข้าวเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิ ถือว่าไถ่โทษที่ชนพี่ไง นะ พี่คืนทำหน้าอ่อนๆ ใครจะคิดล่ะครับ ว่าคนหล่อๆ เวลาทำหน้าอ้อนแล้วจะน่าเอ็นดูขนาดนี้ ได้ครับ พายกำลังหิวอยู่พอดี งั้นพี่คืนรอแป๊บนึงนะครับ พายใกล้จะเลือกของเสร็จแล้ว ได้ครับได้ครับ พี่รอได้พี่รอได้ ณ ร้านชาบูฮู้หลันล้า ผมเชื่อแล้วครับว่าพี่หิวจริงๆ กินไม่พูดเลย <laughs> แซวพี่เหรอ พายก็กินไม่พูดเหมือนกันนั่นแหละ นั่นเพื่อนพายหรือเปล่าน่ะ มองมาทางนี้บ่อยๆ ผมหันไป มองตามที่พี่คืนบอก เลยสบตาเข้ากับคมของวี พอวีเห็นผม เขาก็เบือนหน้าหนี แล้วเดินควงคู่ไปกับผู้หญิงที่มาด้วยกัน ติงติง เสียงไลน์ผมดังขึ้น เลยเปิดเข้าไปดู ก็เห็นว่าเป็นไลน์วีมาครับ มากับใคร เจอไม่ทัก ดูมีความสุขออกนอกหน้าจังนะมึง อะไรของมันเนี่ย ตัวเองเห็นเพื่อนแล้วไม่ทัก แท้ๆ ทำไมผมเป็นฝ่ายผิดไปได้ ผมเลยเก็บโทรศัพท์ลง และเลือกที่จะไม่ตอบมันกลับไป ขอบคุณพี่คืนนะครับที่มาส่งผม ผมบอกขอบคุณพี่เขาไป หลังจากกินข้าวเสร็จ เลยเดินย่อยที่ห้างต่ออีกหน่อย พี่เขาเลยอาสามาส่งผม ขอบคุณที่ผมไปกินข้าวเป็นเพื่อนเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้รอบหน้าไปกินข้าวกับพี่อีกนะ อย่าลืมพาไปเลือกกีตาร์ตามที่บอกด้วย ผมเลยพยักหน้ายิ้มยิ้มให้เขาไป แล้วพี่เขาก็ขับรถออกไป ผมกับพี่คืนคุยกันอย่างถูกคอมากครับ เราชอบอะไรคล้ายๆกันหลายอย่าง อย่างกีตาร์ที่พี่เขาให้ผมไปช่วยเลือก หลังจากที่รู้ว่าผมอยู่ชมรมดนตรีของมหาวิทยาลัย แล้วช่วงนี้พี่เขาดันฟังเพลงแนวอิน อยากเล่นกีตาร์เอาไว้ไปจีบสาวบ้าง มีความสุขจังนะมึง ไปกินข้าวกันถึงไหนล่ะ แล้วทำไมไม่ตอบไลน์กู วีมันโผล่ออกมาตอนไหนไม่รู้ครับ มันจับเข้าที่ข้อมือผมอย่างแรง แล้วลากผมไปตรงมุมล็อบบี้หอที่ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านสักเท่าไหร่ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย แล้วไลน์อ่ะกูลืมตอบเอง ทำไมอยู่กับมันจนลืมกูเลยหรือไง ผมไม่เข้าใจที่มันทำแบบนี้เลย อยู่ๆทำไมมันเกิดบ้าขึ้นมาได้ ถ้ามึงหงุดหงิดอะไรมาอย่ามาลงที่กู กูไม่ชอบ ถอยออกไป ผมผลักมันออก แต่ก็ไม่เป็นผล สักเท่าไหร่หรอกครับ ตัวมันอย่างกับควาย ผมสู้แรงมันไม่ได้หรอก ทำไมตอนเด็กๆ ผมไม่กินให้มันเยอะๆนะ ตัวจะได้ใหญ่กว่าที่เป็นตอนนี้หน่อย ทำไมกูต้องทำตามที่มึงสั่ง อุ๊บ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย หลังจากที่มันพูดเสร็จก็กระชากผมเข้าไปจูบ ผมงงไปหมด มันทำแบบนี้ทำไม มึงทำแบบนี้ทำไม ผมถามมันขึ้น หลังจากมันจูบผม มันไม่ตอบ แต่มองหน้าผม จากนั้นก็เดินไปที่รถ แล้วก็ขับออกไป แล้วต่อไปผมต้องทำตัวยังไง ทำไมมันเล่นกับใจผมอย่างนี้ หน้าร้านเหล้า หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ ผมก็ไม่ได้เจอกับวีมันอีก เป็นแบบนี้ก็ดี ผมจะได้ไม่ลำบากใจ ว่าจะต้องทำตัวยังไงต่อหน้ามัน แต่เดินหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกครับ เมื่อวันนี้เป๊ปมันบอกให้ทุกคนมากันให้ครบ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดมันเลยมาฉลองกันที่นี่ และตอนนี้วีมันก็นั่งอยู่ตรงข้ามผม เรายังไม่ได้พูดคุยอะไรกัน มีแต่เพื่อนคนอื่นที่พูดคุยกันอยู่ ช่วงนี้กูเห็นในเพจ หมอบอกว่า เห็นมึงอยู่กับพี่คืนบ่อยๆ มันยังไงวะไอ้พาย เป๊ปเจ้าของงานวันเกิดพูดขึ้น หลังจากคุยกับเพื่อนที่มาอวยพรวันเกิดมันเสร็จ เออ กูก็เห็น ว่าจะถามตั้งหลายครั้งแล้ว มึงเป็นยังไง มึงคบกับพี่เขาแล้วเหรอ โอ้โห เล่นอดีตเดินสถาปัตย์เล่นนะมึง ต้นถามขึ้นอีกคน เปล่า ไม่มีอะไร คุยกันถูกคอ แล้วเขาว่าง กูว่าง เลยไปด้วยกันบ่อยเฉยๆ ผมตอบพวกมันไป อาทิตย์ก่อน ผมกับพี่คืน เราเจอกันบ่อยครับ ผมไม่อยากอยู่ห้องคนเดียว แล้วคิดฟุ้งซ่านด้วย พี่เขาชวนไปไหน ผมเลยไปด้วย ฮะ วีมันมองหน้าผม แล้วก็ลุกออกไป ดิวสาวโต๊ะอีกฝั่ง จากนั้นก็เดินออกไปกันสองคน ผมน่าจะรู้ดีว่ามันไม่ได้คิดอะไรกับผม วันนั้นที่มันทำไปคงเป็นเพราะอารมณ์ห่วงของเล่น ผมไม่น่าแอบคิดไปเอง ว่ามันอาจจะชอบผมบ้างเหมือนกัน ไม่น่าเลย พายดื่มหนักไปแล้วนะ ไปกลับห้องกัน เดี๋ยวพี่ไปส่ง เอ๊ะ นี่มันเสียงพี่คืนนี่หว่า มาได้ไงอ่ะ อ้าวพี่คืนสวัสดีครับ มาได้ไงอ่ะ เสียงกันมันถามพี่คืนครับ พี่มากับเพื่อนน่ะ แล้วเห็นพายเลยจะมาทัก แต่เห็นกำลังคุยกับเพื่อนสนุกสนุกเลยรอก่อน นี่ก็ว่าจะกลับแล้วด้วย เลยมาชวนพายกลับ เห็นนั่งไม่ตรงแล้วนั้น งั้นพี่พามันกลับด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนด้วยนะพี่ กันบอกพี่คืน ขณะที่ผมลงมาก็เห็นวีมันกำลังมองมาที่ผม ผมมองมันต่างคนต่างมองกัน สติผมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีด้วย วินาทีนั้นผมยังไม่พร้อมที่จะมองหน้ามัน ผมเลยเลือกที่จะหันหน้าหนี แล้วเดินออกไปพร้อมกับพี่คืน แต่แล้วก็มีบางคนฉุดมือผมไว้ ผมไปส่งมันเอง พี่กลับไปเถอะ วีพูดเสร็จก็ลากผมออกมาเลย จากนั้นผมก็หลับไม่ได้สติตลอดคืน ตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่าผมนอนอยู่บนรถ โดยคนขับไม่รู้หายไปไหน พอมองรอบๆ ก็เห็นวีมันนั่งอยู่ตรงขอบที่นั่งห้อยขา ข้างหน้าเป็นทะเล พอผมกำลังเดินเข้าไปหา มันก็หันกลับมามองผม ยิ้มให้ผม แล้วหันหลังกลับไปมองทะเลข้างหน้าต่อ มันเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ผมเลยเดินไปนั่งลงข้างๆมัน มึงว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานเท่าไหร่แล้ว วีถามขึ้นหลังจากเงียบไปนาน สองปีกว่าแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่และกำลังจะทำอะไร นั่นสิ สองปีกว่าแล้ว เราผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะ มึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่กูมีมาเลย ความรู้สึกของผมบอกว่ามันมาถึงแล้ว จุด จุดที่ผมไม่ได้แอบรักมาต่อไป มันอาจจะรู้และจะตัดขาดความเป็นเพื่อนกับผม กูมีอะไรจะสารภาพว่ะพาย มึงฟังกูดีๆนะ กูชอบมึง และกูก็รู้ด้วยว่ามึงชอบกู ที่ผ่านมากูกลัวมาตลอด กลัวว่าถ้าเราคบกัน แล้วกูจะทำให้มึงเสียใจ พอเราเลิกกัน แม้แต่ความเป็นเพื่อน ก็คงยากที่จะเป็นต่อไป กูพยายามตัดใจจากมึง และทำให้มึงตัดใจจากกู โดยควงคนนั้นที คนนี้ที กูรู้ว่ามึงเสียใจ แต่กูกลัวพาย แต่หลายวันที่ผ่านมา มันทำให้กูได้รู้ว่า กูต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่ให้มึงไปไหน ให้มึงอยู่กับกู กูทำใจไม่ได้ ถ้าเห็นมึงเป็นของคนอื่น กูไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไป แต่กูพยายามเพื่อความรักของเรา กูจะไม่ทำให้มึงเสียใจ เพราะฉะนั้น พายเป็นแฟนกับวีนะ ผมอึ้งกับสิ่งที่มันพูด ผมตั้งตัวไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ แล้วผมก็ดีใจมากที่มันเองก็ชอบผม สำหรับคนแอบรัก การได้รับความรักตอบ เป็นอะไรที่เกินฝันไปมากจริงๆครับ และการที่วีบอกออกมาแบบนี้ แสดงว่ามันก็คิดมามากแล้ว กูตกลง เพราะกูก็รักมึงมากจริงๆ ผมไม่รอช้าที่จะตกลงและเรียนรู้กันในฐานะคนรัก ความรัก มันไม่ได้เข้าใจยากอย่างที่คิดหรอกครับ ถ้าเรารักใครสักคน เราจะทำความรักของเราออกมาให้ดีที่สุด และนี่ไม่ใช่บทสรุปของเรื่อง แต่เป็นการเริ่มต้นต่างหาก